ลด
เออ
ลดสอง ลดสอง ลดหนึ่ง แล้วลดอีกเท่าไหร่สองสาม
สอง
ลดสองสามยืมสิบคืน แปด ลดสามลดสิบคืนเจ็ด
ต้องโทรศัพท์ ข้าต้องโทรศัพท์
เพิ่มห้าสอง
มัน
ลดห้า
มันไม่ได้
ลดสิบ
อ๋อเจ็ดร้อยห้าสิบใช่ค่ะ
เพิ่มอีกสอง ลดแปด ลดสิบ
ได้
จัง
ได้
ฉันกลัว
ใครตอบเท่านี้
ฉันกลัว ผมครับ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 
ใครตอบเท่านี้
รับรับรับ
ใครใครตอบสามสี่ศูนย์
รับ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 
หนูเองค่ะ
ผมรับรับผมผมผมพีดพีดนี่คือพีด
อ่านนะ ว่าถูกไหม นี่ไงสามสี่ศูนย์สุดยอดไหมครับ
เย้
เก่งครับ
พี่ตอบคนแรกค่ะ
โอเค ใครถูกบ้างครับ
ผมจากคนที่สองครับครูตุ้ม
ใครถูกบ้างลูก ใครถูกบ้าง